โอ้โหได้วุ้นไข่ลายหินอ่อนที่น่าทานมากๆเลยค่ะเทใส่ลงไปในวุ้นเลยค่ะเทให้ทั่วๆเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เจ๊าปานชวนอร่อยกับวุ้นไข่ลายหินอ่อนสูตรทำง่ายไม่คาวด้วยนะคะวัตถุดิบน้อยมากเลยขั้นตอนแสนง,ง่ายอร่อยหอมชื่นใจไว้มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมน้ำเปล่า500มลหรือครึ่งลิตรนั่นเองนะคะเทใส่ลงไปในหม้อเลยตามด้วยผงวุ้นนะคะใส่ผงวุ้นลงไปปามารหนึ่งช้อนชาครึ่งช้อนครึ่งนะคะประมาณนี้แล้วคนให้น้ำกับผงวุ้นเนี่ยเขาอมน้ำก่อนนะคะให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนเวลาเป็นวุ้นเนี่ยจะได้เนื้อเนียนสวยไม่เป็นก้อน คนประมาณ1-2นาทีนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะความหวานตามชอบเลยนะคะคนให้ทั้งหมดละลายกันก่อนแล้วพักน้ำวุ้นทิ้งไว้ก่อนนะคะเรามาเตรียมในส่วนของไข่ก่อนเจ๊ปันใช้ไข่ไก่นะคะ2ฟองนำมาต่อก่อนเลยตีไข่ให้พอแตกนะคะไม่ต้องเป็นเหมือนไข่เจียวแบบ ละเอียดให้พอแตกพอค่ะเพื่อนๆนประมาณนี้พอแล้วนะคะเปิดแก๊สไฟกลางไปจนถึงอ่อนนะคะประมาณนี้อ่าแล้วก็เอาน้ำวุ้นตั้งแก๊สเลยค่ะเราก็จะควรไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะร้อนนะคะควรจนน้ำวุ้นเดือดร้อนแล้วนะคะเจ๊าปานก็จะใส่ไข่ที่เราเตรียมเอาไว้เทใส่ลงไปในวุ้นเลยค่ะ ทให้ทั่วๆเลยนะคะแล้วก็คนให้ไข่เนี่ยเขาแตกกระจายออกมาค่ะคนเบาๆนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อ,อให้ไข่เนี่ยเขามีความเป็นริ้วสวยไม่ต้องตีให้แรงนะคะค่อยๆคนเพื่อให้ไข่เขาสุกสุกร้อนแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้ค่ะนำวุ้นไข่เทใส่พิมพ์ลงไปเลยนะคะถ้วยชามอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆเอาที่สะดวกเลย เกลี่ยไข่ให้ลายสวยเป็นหินอ่อนเลยนะคะแล้วเราจะรอพักทิ้งไว้ให้เย็นเมื่อเย็นแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นให้อร่อยเลยค่ะตอนนี้วุ้นไข่เซ็ตตัวแล้วนะคะแล้วเจแปานก็เอาไปแช่ตู้เย็นเย็นพร้อมทานแล้วค่ะเจแปานจะหั่นแบ่งเลยนะคะโอ้โหเนื้อวุ้นนุ่มมากถ้าเพืเ่อนๆเป็นใช้เป็นพิมพ์พวกดอกไม้อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ต้องหั่นนะคะเราก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยสูตรนี้ทำง่ายด้วยค่ะวัตถุดิบน้อยมากๆเลยคิดอะไรไม่ออกก็ทำวุ้นไข่เลยนะคะขั้นตอน,นง่ายๆแล้วก็วัตถุดิบน้อยด้วยขอชิมหน่อยนะคะโอ้โหเนื้อวุ้นนุ่มเด้งสุดๆเลยค่ะ ห,หวานกำลังดีเลยไม่หวานมากลายวุ้นก็สวยด้วยค่ะไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะเจแปนเอาวุ้นไปเสิร์ฟก่อนเมนูขนมไทยทำง่ายค่ะวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะแค่ไข่วุ้นน้ำตาลหรือว่าเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ใส่น้ำผึ้งก็ได้เจแปนขอตัวเอาวุ้นไปเก็บก่อนนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นฝากติดตามครัวอร่อยใบเจ๊ปันสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะต้องหยิบกินแบบนี้พร้อมที่จะกัดแล้วค่ะอ,อร่อยมากหอมหวานชื่นใจมากเลยค่ะ